สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับ เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดยี่สิบห้า นาทีครับ อ่ะ เล่นลูกกลิ้งล้อคู่ล้อเล็กครับ เล่นลูกกลิ้งเนี่ยได้เร็วนะครับ คำว่าได้เร็วคือได้กล้ามเนื้อนะครับ โดน โดนตรงๆนะครับ โดนแขน โดนหน้าท้อง โดน โดนหน้าท้อง โดนเต็มๆครับ ปวด บางคนปวดแทบจะฉีกครับ เวลาเล่นเนี่ยนะครับ แทบจะไม่อยากจะเล่นอีก ว่าอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันเจ็บมากครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะครับ ฉะนั้นแล้วค่อยๆทำครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทำไปทำมาท่านก็จะอยู่ตัวเอง จริงๆแล้วเวลาดันนะครับ เวลาดันออกไปทิ้งตัวลงไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องลงไปสุดจนนอนราบเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าลงสุดได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม นะครับ ลงอย่างนี้ครับ ลงไปประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงกลับมาก็ได้นะครับผม แต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดว่าลงได้สุดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เราจะออกด้านข้างให้เห็นสรีระข้างๆนะครับ ลงอย่างนี้นะครับ นะครับ เนี่ยตรงๆอย่างนี้นะครับ เหยียดๆตรงๆเลยนะครับ เกร็งไว้สักระยะหนึ่ง ก็ยิ่งดีถ้าทำได้ครับ เกร็งไว้สักระยะหนึ่ง อย่างเช่นอย่างนี้นะ เกร็งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ และระวังเหงื่อเราด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นเป็นพื้นกระเบื้องเหงื่อเราหยด แล้วตัวลูกกลิ้งเนี่ย เวลากลิ้งออกไปและโดนเหงื่อ มันจะทำให้ถลายนะครับ นะครับ นะครับ ลองทำกันดูครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ